เหลืองไปสีเหลืองไปสีเหลืองไปสีเขียวจะแซงแล้วสีส้มตามไปเร็วสีเหลืองตามไปสีเหลืองสีเหลืองสีเหลืองสีเขียวสีเหลืองสีเขียวสีเหลืองสีเขียว เฮ้ย มันต้องโชว์ action หน่อยเว้ยสีเหลืองเรา ธรรมดาไปดันไปดันไปเร็วเลยเร็วเลยเร็วเลยไปนะครับไปนะครับเฮ้ยล้มไม่เป็นไรลุกขึ้นเองลุกขึ้นเองไปเลยจากการลุกขึ้นลุกขึ้นไปไปต่อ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 ไปไปไปดันไปดันไปเร็ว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 โอเคครับเขาล้มเองลุกขึ้นเองไม่เป็นไรครับไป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 ครับ ไปเองไปเองไปตอนเส้นแดง เอายกล้อกลับมา ยกจักรยานอย่างเงี้ยนะจักรยานขาไถแล้วเนี่ยพอไปขี่จักรยานจริงๆเนี่ยการทรงตัวเขาไม่ต้องใช้ล้อข้างแล้วเขาจะขี่จักรยานได้เร็วขึ้นกว่าเดิมแน่นอน
วิวงศ์นายกเทศมนตรีตำบลหัวสำโรง ประธานสภาเทศบาล คณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล คณะกรรมการบริหารศูนย์พัฒนาเด็กเล็กก็ผมในนามของคณะทำงานผู้จัดโครง
ขาไถในครั้งนี้ก็ผมรู้สึกยินดีและปลาบปลื้มใจที่ทุกท่านได้เห็นความสำคัญของกีฬาจักรยานขาไถ ร่วมผลักดันปลูกฝังและส่งเสริมสนับสนุนด้านกีฬาให้กับลูกหลานของเราให้มีความพร้อมได้แสดงออกซึ่งศักยภาพของตนเอง
ให้ทวดมาเชียร์นักกีฬาพร้อม เมื่อกี้ตามันก็สว่างสว่างดันไปดันไปดันไปเร็วเลยเร็วเลยเร็วเลยไปนะครับไปนะครับเฮ้ยล้มไม่เป็นไรลุกขึ้นเองลุกขึ้นเองไปเลยจากการลุกขึ้นลุกขึ้นไปไปต่อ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 ไปไปไปดันไปดันไปเร็ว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 โอเคครับเขาล้มเองลุกขึ้นเองไม่เป็นไรครับไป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 ครับ ไปเองไปเองไปตอนเส้นแดง เอายกล้อกลับมา ยกเหลืองไปสีเหลืองไปสีเหลืองไปสีเขียวจะแซงแล้วสีส้มตามไปเร็วสีเหลืองตามไปสีเหลืองสีเหลืองสีเหลืองสีเขียวสีเหลืองสีเขียวสีเหลืองสีเขียว เฮ้ย มันต้องโชว์ action หน่อยเว้ยสีเหลืองเรา ธรรมดาน้องเพนนีน้องเชอรินน้องเชอรินน้องปิมเร็วน้องปิมเร็วไปน้องปิมไปน้องปิมไปน้องเพนนีไปน้องเพนนีไปน้องเพนนีไปน้องเชอรินน้องเชอรินไปหน่อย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  ไปอย่าไปอย่าไปเอาแล้วครับตอนนี้สกายสกายเป็นไงสกายโอ้โห โอ้เร็วมากครับตอนนี้ไปครับวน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 วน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 ดีมากไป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  อันนี้เป็นการ ขี่จักรยานเป็นนางแบบนะครับค่อยๆไป slow slow ช้าๆ ไปเฮ้ยเฮ้ยเร็วจังหวะเพลงมันเร็วเข้าเร็วเคลื่อนเร็วเคลื่อนเร็วดันเข้าดันเข้าดันเข้าเร็ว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  แต่ตอนซ้อมเขาทำไมตอนขี่มีหมวกกันน็อกวะเนี่ย มันคงสงสัยนะน้องคงสงสัยว่าทำไมมีหมวกกันน็อกอยู่บนหัวเรา น้องขี่ได้ไหมเป็นไง เจแปนครับสีส้มครับผม ชื่นชมชื่นชมเป็นไงดีไหมระหว่างถ้วยกับของเล่นเอาอะไรดี เหรียญก็เอามาทำไมของคอเนอะหนักเนอะของเล่นดีกว่าถ้วยจะถือทำไม ได้ตังค์ยิ่งดีใหญ่ใช่ไหม นี่รถดับเพลิงดันไปดันไปดันไปเร็วเลยเร็วเลยเร็วเลยไปนะครับไปนะครับเฮ้ยล้มไม่เป็นไรลุกขึ้นเองลุกขึ้นเองไปเลยจากการลุกขึ้นลุกขึ้นไปไปต่อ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 ไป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  ไปเร็ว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 โอเคครับเขาล้มเองลุกขึ้นเองไม่เป็นไรครับไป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 ครับ ไปเองไปเองไปตอนเส้นแดง อ้าวยกล้อกลับมา ยก